สวัสดีค่ะ กินกับน้องเง็กไป Norway ตัวนี้เป็น
ข้าวกี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เรามาเริ่มกินกันเลย
เรามาเริ่มกินกันเลย กินกิน มันเหมือนอร่อยนะ โอ้ ที่ดูแม่ของแม่นะ
สวัสดีค่ะ กินกับน้องเง็ก by Norway นะคะ วันนี้เรามาทำข้าวกี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาข้าวเหนียวไปทอดกับไข่ใส่เกลือนะคะ ใส่รสดีถ้าเราอยากได้นะคะ แล้วก็เอามาทอดเนี่ย ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กินง่ายๆที่ Norway ค่ะ เนี่ยค่ะข้าวเหนียว ทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้ น้องเง็กชอบค่ะ อร่อย
ตัวนี้เป็นผมไงลูก เป็นผม
กินน้อง อร่อย อร่อยนะ อร่อย
อร่อย
อากาศที่นี่เริ่มหนาวแล้วนะคะ
ใช่
ตอนนี้น่าจะประมาณอยู่ที่ 6 องศา แต่ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าร้อนอยู่นะคะ อร่อยค่ะ
เดี๋ยวฉันมานะ
น้องมา อร่อย ร้อน แมลงวันเยอะมากค่ะช่วงนี้ เขามาจากแกะ แพะ มี ที่บ้านชอบกินข้าวเหนียว เนี่ย เอาข้าวเหนียวไป พูดอีกรอบนึงนะคะ เอาข้าวเหนียวไปบี้ๆกับไข่
บีบีอะไร
บี้กับไข่เสร็จแล้วก็ใส่รสดีใส่เกลือ แล้วก็ไปทอดเหมือนไข่เลยค่ะ กินยังไงกิน
ขอโทษค่ะ แต่เธออยากเต้า ฉันเต้าสีอะไรไปมันแบบนี้เต้าสีแดง สี orange สี yellow สี yellow หรือสีลูซ่า หรือโล จะมาไหน
น้องจะจุดเทียนนะคะ
โอเคเต้าสีตัวนี้เหรอโอเค ฉันไม่ได้ยินโทรถุงเหล็ก ไม่รู้ เธอบอกว่าอะไร เห็นไหม
พอแล้วลูก โอเคค่ะ นี่จะกินต่อไหมคะ
ได้
อ่ะกิน เพราะมัน5 นาทีแล้วลูกเดี๋ยวมันจัดอ่ะ มาจะกิน
หมุน
อร่อยเนาะ
มันนิ่มมากเลย
ขอโทษนะ ใช่มันนิ่ม เพราะว่าเรื่องข้าวเหนียวแล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันเหลือก็เลยไม่อยากทิ้งเสียดาย
ก็รู้ว่ามันกรอบๆต้องรู้กัดข้างใน
โอเคค่ะ
ฮัดา กินกับน้องเง็ก by Norway ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ กินกับน้องเง็ก by Norway
คลิป
จะจำไม่ได้
คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ
แล้วก็วันนี้เรามาเจอพี่นุ่น
คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะทำนี่อร่อยมากเลยนะคะข้าวเหนียวแล้วก็ เอาไข่ไปคลุกนะคะเนี่ยแก้หนาวได้ดีเหมือนกันคลิปนี้ยังไงขอตัวไปก่อนนะคะ กินกับน้องเง็ก by Norway รบกวนช่วยกดไลค์
กด subscribe
กดติดตามให้ด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก
ลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย